ของขวัญชิ้นที่ชอบมากที่สุด
มีอันนึงแต่แบบออกรายการไม่ได้
หนังเรื่องแรกที่ไปดูด้วยกัน
Oh my god!
ใครว่าฉันอะไร no ฉันก็ไม่ได้ care no.
Hey guys! สวัสดีค่ะทุกคน It's me หวายนะคะ Welcome back to waiishevlogs วันนี้นะคะหวายก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ หลายคนบอกว่าอยากดู Q and A ระหว่างหวายกับแฟนนะคะ แต่ว่าถ้ามาแค่กับมีโน่หรือว่ามากันเป็นคู่เดียวเนี่ย อาจจะไม่สนุกเท่ามีกันสองคู่นะคะ ก็เลยชวนจ้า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 
ทาดา มิล่านะคะ แล้วก็พิกโลนะคะ
เรามาดูกันนะคะว่าระหว่างคู่ที่เพิ่ง engage นะคะ กับคู่ที่คบกันมา เจ็ด ปีเนี่ย ใครจะตอบกันถูกเยอะกว่ากันค่ะ ไปเลยค่ะ ที่สุด
อาหารที่ชอบที่สุดเลยอย่าง เดียวเลย only one เลย
Oh my god. My favorite is sushi or pizza.
Uh, yeah. Well, I guessed uni.
Yeah, well that
<laughs> Is it? Yeah, it's not.
อู้นี่ได้ได้
ได้ของมีโน่ชอบกินอะไร
Urchin. Wagyu.
โอ้
ผิดผิด
เย้ก็เห็นเวฟสั่งบ่อยอ่ะ
แล้วสองคนนี้ล่ะ มิล่ามิล่ากับพิคโลถูกเปล่า
ก็ว่าถูกได้นะวิงแซบเพราะว่าผมชอบ เค เอฟ ซี มากมากเลย
ถึงที่
But I would say like there's something that trumps it is pasta.
แอบดูก่อนนะห้ามดู Really?
Seriously?
อ๋อ
I love pasta,
you you ไม่
โอเค
babe.
ค่อยกินพาสต้า
พาสต้ามากที่สุด
I just ate this afternoon, babe.
เลย
แล้วของมิล่าล่ะ
หนูไม่รู้อะนั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าชอบกินอะไร
Yeah. Pepperoni pizza.
I guess.
Pepperoni pizza.
โอเคให้อ
Yeah, พิซซ่าก็ได้
ร่วย ใครเป็นคนที่บอกรักก่อน
อุ้ยอันนี้ง่าย
เขียนยัง
เสร็จแล้ว
อ่ะเปิดมาเลย
Dang. ใครบอกรักก่อนใช่ไหม
ใช่
I guess me.
Yep.
เอาของมิล่ากับพิคาโลเขียนว่าพิคาโลพิคาโลเขียนมีถูกต้อง
เย้
ถูกหมดค่ะ
High five.
Yeah. Five.
ส่วนไหนที่ชอบที่สุดในร่างกายของตัวเองมิล่าต้องคิดนะไม่ใช่ว่าเราชอบอะไรเขาคิดว่าตัว
อ๋อ
อ๋อคือ
เขาชอบอะไรในตัวเขา
คิดว่าชอบอะไร
เอ อ
I think I think I know what you like about yourself.
What do I like the most about me? Uh, my eyes.
หวายตอบว่า work at his work ethic
อ๋อ
Oh wow, yeah, of course, yeah.
ชอบแก้มของตัวเองค่ะ
มีโน่เขียนว่า
I wrote your voice.
อ๋อ
อ๋อ ที่มิล่าชอบเกี่ยวกับตัวเองเหรอ I guess it's my face.
Oh my god ถูกต้อง เย้
แล้วของพี่คาโลล่ะ
I like my eyes. What is your answer?
ได้ไหมล่ะเยอะ
Oh, my face. Yeah, yeah.
ไม่ได้
Yeah, ได้ได้ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ใช่ไหม
ที่เราใช้เรียกแฟนเราบ่อยที่สุดอ่ะ
ตะดาอันนี้ง่ายอ่ะ
มิล่าน่าจะเรียกผมว่าบีตลอด
ถูกแล้ว
มีบีบู มีเบฟ
เบฟ
มีพิกาบู
เออ ใช่ใช่
แล้วเธอเรียกฉันว่าอะไร
บีเหมือนกัน
อืม
มามู ใช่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 
Oh, right.
ของหวายคือ babe แน่นอนนะคะ
Babe.
เพราะว่าหวายกับมิโน่ก็เรียกกันว่า
Um,
babe อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ babe babe ไป babe มา
เบฟ เบฟเบฟ
ได้
babe.
เบฟ
สถานที่เจอกันครั้งแรกที่ไห
เออ
น
อันนี้ง่ายตาดา
The first time I met Mila was in Vientiane as at the club Zeus.
ถูก
อืม
same คำตอบเหมือนกัน
อย่างนี้ก็ถูกก็อยู่ด้วยกันใช่
ใช่
I met you the first time. I think it was called L E D อ่ะ
เออ ใช่ว่ะ
ใช
อ้าวเราเขียน
่
อ๋อหนูหมายเขียน
ผิด
อ้าว
เอ
ไม่
เอ
นี่ชื่อใหม่
ใช่คือตอนนี้ปิด
ชื่อใหม่เขาเอ๊ะ
ชื่อใหม่คือเอสโอเอส
ไปแล้วแล้วเขาเปิดใหม่
ใช
อ่ะโอเคโอเค่อะไรอะไรอะไร
ที่เดียวกันแต่คนละชื่อ
แต่ว่า ใช
ถือ่ว่าถูกใช่ไหม
โอเค
ถือว่าถูกนะ
สถานที่ไปเดทกันครั้งแรก
อ่าเราจำได้ว่าเป็นร้าน Wine Connection
ใช่
เราจำแต่ว่าไม่ได้ไปกันเป็นอ่าสองคนใช่
เพราะว่า ใช่
ไปกับใครอ่ะ
ไหม
เพื่อนกับพี่ชายเขา
Yeah, Fernando and uh, yeah.
อ๋อ
How about you guys? How about you guys?
ท่านนี้ตอบว่าอะไร
Don't remember the name of that restaurant, but it has like the, that egg dish.
เออมีดิชที่เป็นรูปเอกใช่ไหม
Yes. And I remember that it's a reference for egg.
ร้านนี้หรือเปล่า
Cuisine de Garden, yes.
ใช่
Yes, yes, yes.
ร้านนี้หรือเปล่าเนี่ยดู
ถูก
ใช่ใช่
ชื่อดิ
ต้องถูกต้อง
Cuisine de Garden Cuisine de Garden
กูซีน
ถูกต้อง
ถูกต้องเย
ใช่ใช่ที่มันมี
้
เย
egg รัง้นกอ่ะ
รูปแรกที่ถ่ายรูปที่ถ่ายด้วยกันคือรูปไหน
แรกที่โพสต์อยู่ใน ไอ จี ก็คือรูป
ไม่รูปแรกที่ถ่ายด้วยกันดิ
แล้วก็ถ่ายด้วยกันคืออยู่ Cuisine the Garden อยู่
อื
First Date ใช
First date
ม
ถูก่ต้องเก่งมา
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ก
เก่งมาก
มิโน่ขอหวายถ่ายรูปกับมิโน่นะคะ ที่ล็อบบี้ของคอนโดมิโน่ค่ะ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
I got it wrong.
<laughs> The club.
Yeah, the
The club.
อย่าหาว่าเราเมานะแต่ถ่ายรูปด้วยได้ไหมจำได้เลย
อุ้ยผิดได้ยังไง ได้ค่ะ
เอ่อสิ่งของที่ให้กันครั้งแรก
เออสิ่งแรกที่ผมซื้อให้มิล่าก็คือ perfume ครับ
เย้
ว้าว
จากเอ
เกือบผิด่แล้ว
อ Chanel
Oh, Muse.
สิ่งแรกที่เขาซื้อให้เบฟ
ไม่เป็นไร
อืม
คือกำไลโบเทก้า
ใช่
เย้
bracelet Bottega
รู้อยู่แล้ว
This one.
ของหวายนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันไหนมาก่อนจริงๆ แต่ว่า
แต่ต้องพูดอันเดียวนะ
it's the bracelet.
เย
อ้าว
Yeah,
้
เย้
bracelet. อ่าที่หวายเคยให้มารอบแรก
ของแรก
ครั้งแรกเลยใช่ไหม bracelet ที่สารน่ะที่เขามัดให้อ่ะ
ยับ
ใช่ไหม
ยับ
Yeah, yeah, because I got you one and you
ถูก
เย
got me one.
เย้
ใช่
ถูกหมดทั้งสองเลย
เย่อันนี้ง่ายอยู่อันนี้ง่ายอยู่
อันนี้ง่าย
ของขวัญชิ้นที่ชอบมากที่สุด
Oh man too.
มีอันหนึงแต่แบบออกรายการไม่ได้
<laughs>
ได้ครับ
ไม่ได้
ที่เราชอบที่สุดเลยนะที่ได้มาก็เป่ากุชชี่อ่ะ
อ่าฮะ เฮ้ยจริงเหรอ
ที่แบบยาม What did
No
Oh, that was birthday present.
ผิดค่ะ
แหม
สำหรับหวายนะคะ ของขวัญที่มีโน่ซื้อให้หวายเราชอบมากที่สุด Gucci Wallet
โอเค
Ah, the wallet.
เย้
<laughs> Yeah, because we still yeah.
เออ โอเค ของที่เขาให้ baby
เห็นยังใช้อยู่เลยไง
ใช่
แล้ว baby ชอบที่สุดคืออะไร
I think what I like the most is the the clutch.
That's what I say.
เย้
อันที่เขาได้จากเธอที่เขาชอบที่สุดก็คือแหวนเขา
Engagement ring.
เย่ถูกแน่นอนแหละอันเนี้ย
ใช่
ใช่
ง่ายไปมาก
หนังเรื่องแรกที่ไปดูด้วยกันในโรงหนังนะ
โอ้
โอ
my god
้
มีโน่เปลี่ยนไม่ได้เด้อ
เปรียบไม่ได้เปรียบไม่รู้เขียนถูกไหมจำหนังผีไทยนี่แหละแต่ว่าน่าจะพี่มากไหมหรือว่า
ไม่ใช่ คือตอนแรกเราก็สับสนหนังเรื่องแรกที่เราเคยดูด้วยกันจริงๆอ่ะ คือตอนนั้นเราเป็นเพื่อนกันสิบกว่าปีที่แล้ว ก็คือเป็นหนังผีไทย
เนาะ ใช
ก็คือเรื่องแฝดวะ
่ โอ
ใช่ปะวะแฝดแต่ตอนนั้นเป็นเพื่อนกันนะคะ
้
เป็นเพื่อนกัน
อ่า
ของเราอ่ะ คิดว่า
แน่แน่นอนว่าไปดูอยู่ Cinema Central Embassy นึกว่าเป็นหนัง
อันเนี้ยรู้
Queen's Rabbit. I think it's this one.
แต่ไอไม่รู้ว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่า ไอก็จำไม่ได้เรื่องไหนแต่จำได้ว่าฉันดูที่เอมบ s ซีก็เลยเดาว่าอลาดิน
ไม่รู้ว่าใคร
อาลาดินเหรอไม่ใช่
อะไร
ทุกคนไม่ชัวร์
อลาดินที่เป็นหนังอ่ะ
สรุปไม่มีใครรู้ว่าใครผิดหรือใครถูก
ไม่ใช่ เออ
ไม่มีใคร
ก็เราก็
อันนี้อันนี้
รู้
เราก็ไม่รู้ว่าชื่อแฝดหรือเปล่า
รู้ ตอนนี้อันนี้รู้
กลัวถูก
คอนเสิร์ตที่ไปดูด้วยกันครั้งแรก
อ๋อ
อุ้ย
First concert together.
จำได้
ธนา
แหม
Your favorite เหรอน่าจะน่าจะเหมือนกัน
ของเบฟอะ
พูดดิ
เราจำได้ว่าเอ่อไปดูคอนเสิร์ตไมเคิลบูเบลกันด้วยกันรอบแรกใช่ไหม
แปลว่า เย้ ใช่แล้
Yeah.
ว
อ่ะ อันนี้ให้พิกโกโลตอบ
เอ่อคอนเสิร์ตแรกที่เราไปดูด้วยกันคือ Color นะครับ
เย้
เย้
I know this one. I even know the answer. ไปกับแจม
ใช่
ใช่
ไปกับเพื่อนเจมส์
คิดว่าแฟนเราชอบเทศกาลอะไรที่มากที่สุด
โอเค
แปลว่าเราชอบเทศกาลอะไรมากที่สุด
อ๋อของเบฟนะต้องเป็นคริสต์มาสแน่เลยอะคือคริสต์มาสมาต้องแต่งบ้านทำต้นคริสต์มาสอะไรแบบ yeah, it's Christmas I think.
ใช่เบลชอบเทศกาลอะไรมากที่สุด
อ๋อของเราเองอ่ะ probably be New Year New Year ใช่ปีใหม่เลยอ่ะ
New Year?
ถูกไหมอ่ะ
Yeah
เออ
ถู
ถูก
ก
อ๋อ nice
I think that you like New Year's because เบบได้หยุด
ใช่ได้อยู่นะ
Wow.
What's your favorite, babe?
My favorite, I think, is Songkran because it's my birthday.
อ๋อ
Oh yeah.
And I think her favorite is Valentine's.
Wrong.
So what's yours? What's your favorite?
I think mine is Christmas.
Oh, okay.
อ๋อ
I thought it was Valentine's.
And yours is สงกรานต์เนี่ยนะ
คิดว่าวาเลนไทน์
เออ
แบบเล่นน้ำเหรอ
จริงเหรอ
เอาก็วันเกิดไง
เออ
เครื่องประดับที่ต้องใส่ติดตัวตลอด
ทาดา
ตาดาเครื่องประดับ
เครื่องประดับที่ผมใส่ตลอด
accessory
I think it's my glasses.
ว้าว
Wrong ตอบของตัวเองก็ผิด
หรอ Oh my oh my necklace, yeah.
What is it?
Yeah, it's your necklace.
Uh, my necklace, my necklace, sorry. <laughs> My necklace, my necklace.
Necklace สร้อยพระอันเนี้ยไม่เคยถอด
ใช่ใช่ไม่เคยไม่เคยถอดพูดจริง
ไม่เคยถอดแว่นเนี่ยถอด
ไม่เคย
แล้ว
ถอด
บ่อย
แล้วเขียน
บางทีลืมบางทีลืม
แล้วบอก glasses
เห็นไหมตอบของตัวเองยังผิดเลย For me สิ่งที่ชอบใส่ตลอดเวลานะ ก็คือใส่แหวนตลอดเวลาค่ะ
There rings.
เยี่ยม ของหวายนะคะ
เก่งนะ
my favorite accessory แล้วก็สิ่งที่ต้องใส่ตลอดเวลานะคะ ก็คือสร้อยคอค่ะ
เย้
เย้
Yeah.
How about yours, babe?
ของเราก็นาฬิกา
เย
เย้ถูก้ต้อง
ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้ไม่ได้มีสร้อยคอนะคะทั้งๆที่ตอบว่าสร้อยคอ
ลืมใส่
แต่ว่าลืมใส่ค่ะ ถอด fitting
อ๋อ
ประเทศแรกที่ไปด้วยกัน
ง่ายมาก
ทาดา
อ่าประเทศที่เราไปเป็นคู่ครั้งแรกก็คือจ
ครับ
ใช่
ีน
อะไร
เย้
ว้า
อ่า
ประเทศแรกนะคะ ที่พวกเราไปด้วยกันให้เบฟตอบก่อนลองดูสิ
เรา จำได้ว่าเราไปเที่ยวกันที่บาหลีใช่รอบแรกกันได้สิอ่ะอินโดใช่ไหม Yeah
เย้ ใช่ ค่ะ ที่แรกก็คืออินโดนีเซียบาหล
โอเค อินโดนีเซีย
เยี้
กิจกรรมยามว่างที่ชอบทำ
โอ
โอ้ hobby
้
คือ um I think it's play game when I have free time.
เขาตอบว่าพูล
อ๋อ
Oh,
โอ้ไม่ใช่
no.
ยามว่างเหรอ ชอบนอน
ชอบนอนเหรอ นึกว่าเล่น Homescape หรือว่า edit picture.
น่าเกลียดจังเลยอ่ะพิกาโล
hobby จริงๆ อันหนึ่งนะคะก็ drawing
ชอบทำสไลม์อ่ะ
เออชอบเหมือนกั
ใช่
น
ไม่มีอะไรทำทำสไลม์
ชอบหมด
แต่ไม่ค่อยทำ
ครับว่า
เลย
แล้วนะสไลม์อ่ะเดี๋ยว
มันหลายอย่าง
ใช่
นี้
ใช่
สำหรับเบฟนะหวายว่า
ของเราน่าจะง่ายๆหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ไม่เล่นเกมไม่ทำอะไรก็เป็น passion ด้วยอ่ะชอบทำอาหารแล้วก็ได้กินด้วยครับ cooking
เย้
What did you <laughs> Oh yeah.
เย้
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ตอบหมดทุกข้อแล้วนะคะ ที่เพื่อนๆถามเรากันเข้ามานะคะ อยากรู้เกี่ยวกับคู่รักนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ทีมไหนแล้วก็คู่ไหนนะคะ ตอบถูกมากกว่ากันค่ะ ขอผลคะแนนหน่อยค่ะ
อู้มันเขียนว่าอะไรเนี่ย
Oh my god!
อันนี้คือแบบ
Oh my god!
เยอะเยอะกว่าชนะ
ใช่
มีโน่
มีโน่กับหวายมิล่ากับพิกโล
หวายมิล่าพิกโล
เออ we won
We got fifty-three, they got forty-nine.
We lost.
Yeah.
คิดว่าจะแบบเออคิดว่าแพ้นะตอนแรกอ่ะ
เฮ้ยคิดว่าแพ้นะเนี่ย คิดว่าแพ้จริงๆ
ใช่
เพื่อนๆลองมาเล่น challenge นี้นะคะ กับแฟนหรือกับครอบครัวนะคะ แล้วก็ลองแท็กหวายมานะคะ หวายอยากรู้ว่าใครจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ อย่าลืม comment down below นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณ my babe นะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนสนิท แล้วก็
เย้ thank you.
แฟนของคุณเพื่อนสนิทด้วยนะคะ ที่มาเป็น guest ในวิดีโอและ vlog ของหวายในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงสนุกกันนะคะ วันนี้ไปกันก่อนนะ
Bye.
บาย
ใครว่าฉันอะไร no ฉันก็ไม่ได้แค่ no ไม่ต้องอธิบายว่าใครที่ไม่รักใคร เพราะว่าฉันอะไร no I just wanna move on ไม่มีวันจะเสียหน้าตาเธอใครจะว่าไง ฉันก็ไม่แคร์ I don't give a